สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมง เก้าโมงครึ่ง วันนี้ก็มาตามดูดอกของทุเรียนนะครับ กับสภาพอากาศที่เริ่มอุ่นขึ้น ดอกก็ จะเริ่มขยับขึ้นมาได้บ้างนะครับ หลังจากที่เจอสภาพอากาศที่ ที่เย็นนะครับหน้าหนาวมันก็หนาวนาน ก็เป็นทุเรียนอายุ สี่ ปีกว่าๆนะครับ กับการติดดอกเป็น ปีที่สอง รอบแรกที่ติดดอกก็คือปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นดอก กิ่งนี้จะเยอะ แต่ก็สามารถขึ้นลูกได้นะครับ ขึ้นลูกมาได้ประมาณกำปั้นเนาะ จากนั้นก็สลัดนะครับสลัดลูกทิ้ง อากาศปีที่แล้วก็ถือว่าร้อนจัด แล้วก็ติดลูกติดลูกไม่เยอะนะครับ ปีนี้ก็เป็นรอบที่สอง เป็นปีที่สองนะครับ กับสภาพอากาศที่เย็นจัด ดอกที่ออกมารอบแรก ก็จะฝ่อเหี่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นที่สองแล้วก็จะมี รุ่นที่สามออกมาเนาะมันจะเริ่มเป็นเหยียดตีนหนูเล็กๆนะครับ ออกตามกิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ ตะวันเริ่มที่จะขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มที่จะขยับมา เริ่มที่จะตรงหัวเราเนาะมันก็จะจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆจากที่ไปทางด้านทิศใต้ นะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นลมแรง และก็หนาวจัดทำให้ใบฝั่งฝั่งโน้นนะครับ มันจะ มันจะร่วงเนาะใบไหม้อาการซันเบิร์นนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งด้านทิศเหนือ ที่ยังคงสภาพใบ เอาไว้ได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมียอดนะครับมียอดออกมา แล้วก็จะมี ตาดอกเนาะออกมาพร้อมตาดอก นี่ครับดูยอด ดูยอดออกมาก็ เป็นยอด ที่สมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยออกตามข้อ ครับดูยอด ออกมาพร้อมดอกเลย ยอดใหญ่ เข้าไปดูดอกนะครับ ดอกที่ออกมา ก็เริ่มขยับได้นะครับจากที่อากาศเริ่มอุ่นขึ้น นะครับเริ่มโตขึ้นได้นะครับเริ่มโตขึ้นได้ นะครับตัวนี้ก็ ออกมาใหม่นะครับออกมาใหม่ ข้างบนตัวนี้ตามลำต้นอันนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยแต่ก็ขยับขึ้นได้ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเนาะ ดอกก็เริ่มขยับ โตได้ ส่วนตัวนั้นนะครับ ก็นี่ครับ มันก็โตขึ้นมาเนาะ โตขึ้นมา ครับ กำลังจะขึ้นหัวกำไลนะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ย ครับ ดอกตัวนั้น เริ่มโต ข้างบนเยอะนะครับข้างบนจะออกเยอะ อ่ามันจะเป็นอ่ากิ่งละ กิ่งละช่อสองช่อนะครับนี่ครับดูข้างบนนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นตุ่ม ตุ่มออกมาเนาะ เนี่ยถ้าใช้ไฟมาส่องตอนกลางคืนนะครับดอกข้างบน มีเยอะนะครับมีเยอะ ปีที่แล้วผมก็ใช้ไม้สอยเนาะสอยออกเพราะว่ากิ่งเขาเล็กนะครับ กิ่งเขาเล็ก ที่เป็นดอกอยู่ด้านบนเนาะ อันนี้ก็เหลืออยู่สองดอก จากเดิมที่มีอยู่อยู่สี่ดอก ก็จะมีนกมาจิกนะครับ มีนกมาจิกดอกเนาะ ที่สวนนกก็เยอะนะครับ เริ่มทยอยออกมานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูใบฝั่งโน้น ใบไหม้นะครับแดดเผา นี่ครับ กิ่งนี้ปีที่แล้วออกดอกเยอะ อันนี้ก็มีเนาะน่าจะเป็นดอกนะครับ <coughs> ดอกขึ้นอย่างแบบนี้เลย มันไม่ได้อยู่ท้องกิ่งเนาะ นี้ นี่ครับอันนี้ก็พยายามออกมาเนาะ พยายามออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับให้ดู ข้างบนนะครับ นี่ครับเป็นดอกที่โต โตแล้วนะครับ นู่นครับ นี่มีแต่ดอกทุเรียนนะครับ อ่ากิ่งก็กิ่งก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมานะครับกิ่งน่าจะนิ้วแล้วนะครับข้างบน นะครับดอกมันใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยออกตามกิ่งนะครับ ส่องไฟตอนคืนจะเห็นเยอะนะครับ ถ้าเรามองขึ้นไปเนาะ ปีนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องสภาพอากาศ ที่แรกก็ทำใบมาดีนะครับ ทำใบมาดี มาเจอหนาว หนาวนานหนาวจัด หนาวลม ลมแรงแดดร้อนจัด ทำให้ ทุเรียนปรับตัวไม่ทันนะครับ ดอกที่ออกมาชุดแรก เหี่ยวฝ่อเหี่ยว ดอกออกมาชุดใหม่ก็ เหมือนจะโตได้นะครับ อันนี้ผมก็ ให้น้ำแบบ ก็โชยน้ำไว้นะครับโชยน้ำเข้าไว้ ก็คือไม่ให้แฉะนะครับไม่ให้แฉะก็เลี้ยงน้ำเนาะเลี้ยงน้ำ ถ้า ถ้าให้น้ำ เยอะไปนะครับ ถ้าให้น้ำเยอะไป จะสังเกต ดู ดูดอกนะครับ ดอกมันจะจะจะกลางเนาะดอกมันจะกลาง ดอกมันจะกลางมากนะครับ ดอกมันจะกลางออก ถ้าเราขยับน้ำขยับน้ำลงมาที่ไม่เยอะ มันดอกมันจะเป็นแบบนี้นะครับดอกมันจะ ไม่ไม่กลางมากนะครับ มันจะดีดได้อยู่ไม่ถึงนะครับ ดีดได้นิดนึง นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นดอกเนาะดอกที่ออกมาใหม่ นี่นะครับ ลุ้นดู ลุ้นดูแบบ แบบปีนี้นะครับ ต้องลุ้นกันเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าสภาพอากาศไม่ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ สภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ ดอกทุเรียนโตยากมากนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะพุ่งพุ่งเลยนะ แป๊บเดียวนะครับโตเร็วมากปีที่แล้ว แต่ก็มาเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับพอลูกโตก็ร้อนจัดมากๆประกอบกับ ดอกที่มีน้อยนะครับ ก็ทำให้ รักษา ลูกไว้ไม่อยู่นะครับ หญ้าก็เขียวเลยตรงนี้ ผมก็จะต้องมาตัดออกเนาะตัดปลายๆออก ฝั่งนั้นก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ฝั่งนั้นจะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ เนี่ย คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมจะจะใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้ยาฆ่าหญ้ามาผิวนิดนึง ผิวไม่เยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีหญ้า หญ้าที่เป็นหญ้าแพรกเนาะ รากมันจะหนานะครับ ผมก็ผิวผิวนอกๆนะครับ ผิวที่ห่างจาก โคนต้นมาประมาณประมาณเมตรกว่าๆเนาะ ผิวบางๆนะครับ ทำให้หญ้าเนี่ย ตรงนี้ เริ่มนี่ครับมันจะเริ่มแบบนี้เนาะ รากมันหนานะครับ ผมก็พ่นเลยนะครับพ่นยาฆ่าหญ้านิดนึง ก็ถือว่า ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ยาฆ่าหญ้า กับทุเรียนที่มีดอก ผมลองดูนะครับลองดู ที่ดอกมันออกไม่ได้ก็เพราะว่ามันหนาวจัดนะครับหนาวจัด วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปก็ อาจจะยาวไปนิดนึง แต่ก็มาติดตามผลเนาะ ดูทุเรียน ที่อายุสี่ปีกว่าๆกับการ ที่มีดอกแล้วก็ มีดอกออกมา เจอกับสภาพอากาศที่หนาวนะครับหนาว ตอนนี้เริ่มอุ่นขึ้นดอกก็เริ่มที่จะโตได้นะครับ มีดอกไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีมีทั่วกิ่งเนาะมีทั่วกิ่ง ก็ต้องลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบนิดนึง ลืมดูใบนะครับ ใบฝั่งด้านด้านด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็น ที่แดดเผาเนาะ แดดเผาเนี่ยที่แรกผมคิดว่ามันจะ มันจะแห้งนะครับ ที่จริงมันก็แห้งอยู่นะครับแห้งตรงปลายมา พอมันแห้งนะครับแห้งเข้ามาเรื่อยๆมันก็หยุดนะครับ หยุดกิ่งมันยังสดอยู่นี่ครับ แล้วก็ทำให้ใบพวกนี้มันออกได้ แต่อนาคตข้างหน้านะครับ <laughs> อนาคตข้างหน้า ถ้าดอกโตได้เนี่ย ใบชุดนี้ก็เริ่มโต ดูซิว่ามันจะดึงอาหารกันไหมนะครับ แต่ส่วนมากใบมันก็มีอยู่เนาะใบมีอยู่ นะครับ ก็ มียาลานะครับมียาลา มียาลาใส่ให้ด้วยนะครับ ผมก็ทำ ทำไปเนาะ ทำลองเรียนรู้ไปนะครับ จะได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลเป็นประการใดเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ